โอ้ my god เราต้องซ่อมขับเอ็มซึ่งไม่อยากทำ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ ผม ผมจะมาเล่น map Wacky Wizard นะครับ ซึ่งก็มี item ใหม่ผมไปหาหมดแล้วนะ ซึ่ง item เนี่ยเขาหายังไง ผมมีจุดเด่น เดี๋ยวเราต้องทำน้ำยานี้ก่อน นี่ นี่ เออ อ่ะ กด save ออกมา อ้าว ใคร เติม แล้วหลังจากนั้นให้เราเอาอันนี้ไปนะครับ นะ ขับเราเจ๊งไปแล้วทุกคน เราทำไงดี นี่เหรอ เนี่ยทุกคนมันเจ๊งไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ เอาเครื่องดื่มใส่ ขอกินบ้างดิ อย่างแรกเราเสร็จไปแล้ว ซ่อมไอ้นี่นะ machine อะ machine แป๊บนึงนะ machine หรอ ขอแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ เราเอาพริกไป มันเป็นผักเขาต้องการเครื่องลมควันเนี่ยนะ เออ อืม โอ้โห ดังมาก เสียงเพราะ โอเค ภารกิจที่สองเราเสร็จไปแล้ว ภารกิจที่สามเราต้องซ่อมพื้นนะ ให้มันเป็นหลากสี โอเค <coughs> อืม ไปเลยครับ กิ้งก่า อืม มานะครับ อืม มาตรงนี้ เย้ มาถึงแล้ว โอเค อุ้ย หลากสี ลำโพงเราเจ๊งอยู่ เราต้อง แป๊บนึงนะ ลำโพงเจ๊งใช่ไหมดังของจริงเลยไอ้อันเนี้ย นะทุกคนดังของจริง ดังของจริง ดังมากโอ้โห ดังจนแบบพูดไม่ถูกอะครับ หลังจากที่เราทำ quest เสร็จเราน่าจะได้นี้เลยนะ อืม มาแล้ว โอ้ย พื้นสวยเลยนะ โอเค เนี่ยเราก็จะได้นี้ออกมานะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผม เออ เออ เดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะครับ อืม โอเค เราจะมาทดลองอันนี้กินอย่างเดียวดูนะ อืม โอ้ย ผมกลายเป็นใครแล้วเนี่ย มันเหมือนจะเป็นตัวผมอยู่นะ แต่แค่ว่าผมเปลี่ยนไปตรงแค่หัวของผมบวม โอเคทุกคนมา เราลองผสมกับของที่มันได้เกือบทุกอย่างเลยคือ Robux โอเคมันได้อีก ว้าว ผมรวย ผมจะซื้ออะไรก็ได้
ไอสัตว์น่ารำคาญชิบหาย
ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ